โดนอุ้ยโดนครับอุ้ยโดนโอ้ โดนสี่ห้าที อืมยกเลยอุ้ยโดน กัดแล้วโดดเลยครับ เดี๋ยว ไทยนี่อ้วนเลย โอ้ย ดีนะมันหลุดข้างบน ใช้ส่ายแก้คันนะครับใช้ได้ครับปลานาใช้ได้เนี่ยครับปลาช่อน ไซส์สวยเลยอ้วนตับเลยครับตัวนี้ ไซส์สวยครับ ส่ายแก้คันสีขาวนะครับ เนี่ยครับ ส่ายจิ๋วนะครับ เละหมดแล้วสายผมส่ายจิ๋วสีขาวนะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับลากกับปลานานะครับใช้ได้ครับ ส่ายจิ๋วสีขาวนะครับสุดยอดครับ